ดู ข้อมูลสั้นๆนะครับในเรื่องของเงินผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะ เงิน 10,000 บาทนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการหรือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เฟสแรกที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนต่างคนก็ต่างสงสัยนะครับว่าทำไมฉันไม่ได้เพราะว่าเฟสแรกนะครับทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะให้เฉพาะกับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนที่มีบัตรผู้พิการเท่านั้นเองจู่ๆนะครับในเฟสที่2เนี่ยมีการประกาศออกมาอย่างล่าสุดนะครับทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับออกมาประกาศนะครับว่าเฟสที่2นี่จะให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับแล้วก็คนที่ผ่านทางแอปทางรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งหมายความว่าคนที่อายุไม่ถึง 60 ปีหรือว่าอายุน้อยกว่า 60 ปีถึงแม้ว่าคุณจะผ่านเกณฑ์ก็ตามนะครับเฟสที่2คุณจะยังไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะครับคุณผู้ชมซึ่งเงิน 10,000 บาทที่จะให้ในเฟสที่2นี้จะให้กับคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถ้าเกิดว่าคนอายุ 60 ปีขึ้นไปไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่จะได้เงินทางแอปทางรัฐนี่ทางรัฐบาลจะให้แบบเงินสดอย่างรอบที่ 1 ที่ผ่านมาก็คือจะโอนผ่านหมายเลขพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองครับผู้ชมครับซึ่งมาตรการนี้นะครับทางด้านของรัฐบาลนี่เขาก็จะเริ่มประกาศรายชื่อคนอายุ 60 ปีขึ้นคน 60 ปีขึ้นไปที่ผ่านการลงทะเบียนทางแอปทางรัฐเนี่ยในกลางเดือนธันวาคม 2567 และถ้าเกิดว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผู้ชมครับ คือคนอายุ 60 ปีที่ลงทะเบียนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะครับต้องผ่านนะฮะซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะตรวจสอบนะครับว่ารายได้ในปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน 840,000 บาทก็ไม่ได้ถ้ามีเงินเก็บนับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับจำนวนมากกว่า 500,000 บาทก็ไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณผ่านเงื่อนไขทั้ง2เงื่อนไขดังกล่าวนะครับคุณก็จะสามารถนำเงินดังกล่าวนะครับได้รับเงิน 10,000 บาทจากรัฐบาลทันทีโดยถ้าเกิดว่าคุณผ่านเกณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผู้ชมครับ เปาะจิ คุณอาคุณน้าต่างๆนะฮะ คนอายุ 60 ปีเหล่านี้จะได้รับเงินหมื่นก่อนวันที่ 31 มกราคม 2567 ก็คือก่อนตรุษจีนนั่นเองครับก็จะเหมือนกับว่าทางรัฐบาลนี่จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุนั่นเองครับผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าในกลางเดือนธันวาคม 2567 นี้นะครับคนอายุ 60 ปีขึ้นไปมีใครบ้างที่ผ่านกฎเกณฑ์มาตรการที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับก็ต้องรอดูการประกาศของทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้ชมครับ